สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะก็มาพบกับบทเรียนที่ 9 ของบทที่ 1 กันแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มในหลักต่างๆแล้ว ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรบ้างค่ะ ก่อนอื่น ครูจะขอทบทวนบทเรียนเก่าก่อนนะคะ ว่าเด็กๆยังจำบทเรียนเก่ากันได้อยู่หรือเปล่าคำถามที่ 1 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 25,000 เด็กๆว่า ค่าประมาณจำนวนเต็มพัน 25,000 เนี่ย จะมาจากจำนวนใดใน 3 จำนวนนี้คะ เราค่อยๆไปดูกันทีละจำนวนนะคะ ไปดูข้อกอไก่ค่ะ 24,389 ค่าประมาณจำนวนเต็มพัน หลักพันคือเลข 4เราต้องสังเกตในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลข 3 ค่ะ แปลว่าในหลักพันจะไม่ได้รับการเพิ่มค่า จากข้อกอไก่ถ้าเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน จะได้ว่า 24,000 แสดงว่าข้อกอไก่ไม่ใช่คำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูข้อขอไข่กันค่ะ 24,621 หากเราสนใจในเลขหลักร้อยซึ่งก็คือเลข 6 นะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเลข 6 ในหลักพันจะได้รับการบวกเพิ่มอีก 1,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณเต็มพันจึงคือ 25,000 ค่ะ ใช่แล้ว ขอไข่ก็คือคำตอบของข้อนี้เองนะคะ แต่เราจะต้องไปตรวจสอบข้อคอควายให้แน่ใจก่อนค่ะในข้อคอควาย 25,543 ถ้าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน เราต้องสนใจเลขในหลักร้อยใช่ไหมคะ เลขในหลักร้อยคือเลข 5 ตามกติกาเมื่อเป็นเลข 5 ในหลักร้อยนะคะ เลขในหลักพันจะได้รับการบวกเพิ่มอีก 1,000 ค่ะ คำตอบของข้อคอควายจึงคือ 26,000 คราวนี้เราก็แน่ใจแล้วนะคะ ข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 คำถามมีอยู่ว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนคือ 1,900,000 ค่ะ A จะมาจากจำนวนใดกันเอ่ย ไปดูข้อกอไก่นะคะ 1,800,000 ค่ะ 5,505 ถ้าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เราจะต้องสนใจเลขในหลักหมื่นนะคะ ไปดูเลขหลักหมื่นกันค่ะ เป็นเลข0นะคะ ดังนั้นเลขในหลักแสนค่ะ จะไม่ได้รับการบวกเพิ่ม ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของข้อกอไก่จึงคือ 1,800,000 ข้อกอไก่จึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในข้อขอไข่ค่ะ 1,848,270 ถ้าเราสนใจเลขในหลักหมื่นคือเลข 4 ตามกติกานะคะ ถ้าเป็นเลข 4 3 2 1 0 เลขในหลักที่เราต้องการจะไม่ได้รับการเพิ่มนะคะ ข้อนี้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนจึงคือ 1,800,000 ค่ะ ข้อขอไข่ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ ไปดูข้อคอควายกันค่ะ 1,949,999 ถ้าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เราต้องสนใจเลขหลักหมื่นนะคะ ถ้าเลขหลักหมื่นเป็นเลข 4 3 2 1 หรือ 0 นะคะ เลขในหลักแสนก็จะคงค่าเดิม จากค่าเดิมนะคะคือ 1,900,000 ก็ยังคงเป็น 1,900,000 เช่นเดิม และในหลักอื่นเป็นเลข 0 ทั้งหมด ดังนั้นข้อคอควายจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องของคำถามที่ 2 นะคะ อีกสักคำถามหนึ่งค่ะ ข้อที่ 3 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่ากัน A เป็นไปได้ไหมคะ เราลองไปดูกันนะคะ ไปดูข้อกอไก่ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของข้อนี้นะคะ 11,704 ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นก็จะได้ว่า 10,000 นะคะ ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน สนใจเลขหลักร้อยใช่ไหมคะ จะได้ว่า 10,000 เลขหลักร้อยเป็นเลข 7 แปลว่าเลขหลักพันได้ บวกเพิ่มอีก 1,000 เป็น 12,000 นะคะ ดังนั้นข้อกอไก่นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นกับเต็มพันไม่เท่ากันค่ะกอไก่จึงยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไปดูข้อขอไข่กันค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น หลักหมื่นคือเลข 2 นะคะ สนใจเลขหลักพันคือเลข 8 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของข้อนี้จึงคือ 30,000 ค่ะ แล้วค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันล่ะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันให้สนใจเลขหลักร้อยค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ 28,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ยังไม่ใช่คำตอบของเรานะคะ ไปดูข้อคอควายค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของจำนวน 39,908 นะคะ เมื่อจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราสนใจเลขหลักพันนะคะ ถ้าเลขหลักพันเป็นเลข 9 เลขหลักหมื่นก็จะได้รับการเพิ่มค่าอีก 10,000 ข้อคอควายค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นจึงคือ 40,000 นะคะ แล้วถ้าประมาณจำนวนเต็มพันล่ะคะ ไปดูเลขหลักพันกันค่ะ เลขหลักพันเดิมของเรานั้นเป็น 9,000 เราต้องสนใจเลขหลักร้อยนะคะ เลขหลักร้อยเป็นเลข 9 เลขหลักพันจะได้รับการเพิ่มค่าอีก 1,000 จาก 9,000 จึงกลายเป็น 10,000 นะคะ จึงทำให้เลขหลักหมื่นกลายเป็น 40,000 โอ้ เจอแล้วค่ะ คำตอบของเราก็คือข้อคอควายนี้เองค่ะ ต่อไปเราไปดูกันค่ะ จากสถิติประชากรชาวไทยในปี 2562 พบว่าประชากรชายมี 32,110,775 คน ส่วนประชากรหญิงนั้นมี 33,503,382 คน อยากทราบว่าประชากรชาวไทยจะมีประมาณกี่คน ถ้าเราจะหาประชากรชาวไทย เราก็ต้องนำประชากรชายรวมกับประชากรหญิงนะคะ แต่เราจะหาแบบค่าประมาณค่ะ เราไปดูประชากรชายชาวไทยนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านคือ ดูนะคะ ในหลักแสนเป็นเลข 1 จึงตัดทิ้งนะคะ กลายเป็นเลข 0 ค่าประมาณประชากรชาวไทยชายคือ 32 ล้านค่ะ ต่อไปไปดูประชากรหญิงชาวไทยนะคะ 33 ล้าน5แสน ถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน 5 แสนเกินครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ จึงได้บวกเพิ่มกลายเป็น 34 ล้านคนค่ะ ประชากรชาวไทยเป็นหญิง 34 ล้านคน ประชากรชาวไทย 32 ล้านคน เมื่อเราประมาณค่าดังนี้และนำมารวมกัน เราก็จะได้ว่าประชากรชาวไทยมีประมาณ 66 ล้านคนนะคะ นี่คือวิธีหนึ่งที่ใช้ค่าประมาณนะคะ เราจะได้รวมตัวเลขได้ง่ายๆค่ะ อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ เช่น เราต้องการจะไปซื้อพริกค่ะ กิโลกรัมหนึ่งขายในราคา 185 บาท แล้วถ้าเราต้องการซื้อ 5 กิโลกรัม เราจะต้องจ่ายเงินประมาณสักเท่าไหร่กันนะ วิธีการใช้ค่าประมาณมาช่วยทำให้เราคิดง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ เราก็จะได้ว่า 185 บาทนั้น ก็มีค่าประมาณเต็ม 10 เป็น 190 ถ้าเราซื้อ 5 กิโลกรัม เราก็ต้องจ่ายเงินประมาณ 950 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า 5 คูณกับ 190 นั้น ยังไม่สามารถคิดในใจได้ยากเกินไป เราอาจจะประมาณคร่าวๆไปกว่านั้นนะคะ ด้วยการใช้ค่าประมาณเต็มร้อยไปเลยค่ะ เช่น พริกราคากิโลกรัมละ 185 บาท ประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยได้ว่า 200 บาท ถ้าเราซื้อ 5 กิโลกรัม ก็คิดได้ง่ายๆว่า 5 คูณ 200 เท่ากับประมาณ 1,000 บาท แต่ไม่ถึง 1,000 บาทใช่ไหมคะ เกือบๆจะ 1,000 บาทค่ะ อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ ฟาร์มแห่งหนึ่งเนี่ยมีไก่ค่ะ ป่วย 29,521 ตัว หากว่าเราต้องการจับประมาณค่าไก่ป่วยพวกนี้ ในหลักแสนค่ะ การประมาณค่าจำนวนเต็มแสนจะได้ข้อมูลว่า ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 29,000 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนใดคะ 29,000 ก็อยู่ระหว่าง0แสนกับ1แสนใช่ไหมคะ กึ่งกลางของ0แสนกับ1แสนเนี่ยคือ 50,000 ค่ะ แต่เนี่ย 29,000 ยังไม่ถึงครึ่งเลย เพราะฉะนั้นจึงประมาณจำนวนเต็มแสนได้ว่า0แสน จึงได้ข้อมูลว่า ฟาร์มไก่แห่งนี้มีไก่ป่วย0ตัว ซึ่งเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมเลยค่ะ มีไก่ป่วยตั้ง 29,000 กว่าตัว จะบอกว่ามี0ตัวนั้นไม่เหมาะสมเอาซะเลยนะคะ เพราะเราใช้ค่าประมาณผิดค่ะ เราควรที่จะปรับค่าประมาณให้เหมาะสมกับตัวเลข หรือจำนวนที่เราต้องการด้วยนะคะ ในกรณีนี้เราควรที่จะประมาณค่าในหลักหมื่นค่ะ จะได้ว่าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 29,521 นั้น คือ 30,000 ฟาร์มแห่งนี้มีไก่ป่วยประมาณ 30,000 ตัว จึงจะเหมาะสมกว่า 0 ตัวนะคะ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนในวันนี้กันนะคะ สิ่งที่เราจะต้องตระหนักถึงการนำค่าประมาณไปใช้ก็มีอยู่ไม่กี่ข้อค่ะ ข้อแรกเราต้องเลือก ระดับของการประมาณให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ นอกจากนี้เรายังไม่ใช้การประมาณไปกับตัวเลขที่ไม่ได้แสดงจำนวนปริมาณ เช่น เลขของบ้านเลขที่ หมายเลขโทรศัพท์ เลขประจำตัวนักเรียน ทะเบียนรถ หรือรหัสไปรษณีย์ เลขเหล่านี้เป็นเลขรหัส เราจะไม่ใช้การประมาณค่ากันนะคะ